ในลำดับต่อไป จงตั้งใจอบรมจิตตภาวนา ทำจิตของตนให้สงบ เพราะจิตที่สงบแล้ว ย่อมรู้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง ถ้าจิต ที่ยังไม่สงบ ถึงแม้จะมีความรู้หลักธรรม เมื่อพิจารณาไป พิจารณาไม่แตกฉาน ไม่ออกไม่กระจาย หรือ พิจารณาแตกฉานออกไป ก็อาศัยความจำตามตำรับตำรา จิตไม่สามารถที่จะเบ่งบาน ปัญญาที่เป็นธรรมชาติ ของจิตให้ออกมามากฏให้จิตเห็นได้ ส่วนการที่จิตสงบแล้ว เป็นการกระเทาะอารมณ์ ที่เป็นเครื่องขวางจิต ให้ขุ่นข้องมัวหมองเศร้าหมอง อันประกอบไปด้วยโลภะโทสะโมหะ เหล่านั้นถึงไม่หมดแต่สงบไป จะไม่สามารถทำอะไรจิตได้ เหมือนน้ำที่ผสมด้วยตม ในขณะที่น้ำนิ่งๆตมมันก็นอนอยู่ น้ำก็ใส ตมมีอยู่ แต่ไม่สามารถจะทำลายน้ำให้ขุ่นมัวได้ เพราะนิ่งอยู่ น้ำจึงใส จิตนี้ก็เหมือนกัน เมื่ออบรมจิตของตน ให้ อารมณ์ต่างๆที่เป็นเครื่องสมอง มีนิวรณ์วิตกเป็นต้น เมื่อนิวรณ์วิตกสงบระงับไปแล้ว จิตของตนก็จะเกิดความผ่องใส เมื่อจิตเกิดความผ่องใส การนึกคิดอะไรทางธรรมะ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ธรรมชาติของปัญญาที่เกิดจากจิตผ่องใสจะส่งเสริม นึกเท่านี้และให้รู้ลึกยิ่งไปกว่านั้น ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงอย่างไร จิตจึงจะเกิดความสงบ และความรู้จริงตามธรรมชาติของจิตได้ ไม่ฝืน ที่ให้จิตไม่รู้จะให้รู้ ไม่สงบจะให้สงบ เหล่านี้เป็นต้น ต้องอาศัยสติ คือความกำหนดรู้ของจิต ที่ภาวนาอยู่นั้น ว่าเราภาวนาบทอะไร เมื่อจิตนึกถึงบทนั้น ก็ต้องมีสติรู้ตาม หรือตามรู้ที่จิตรู้ จิตรู้อะไรสติก็ตามรู้ ในวาระของจิตนั้น แต่เมื่อ ยังไม่ชำนาญ ทำบ่อยๆเข้าก็จะเกิดชำนาญ ตอนที่ยังไม่ชำนาญนั้น บางทีจิตมันก็ดิ้นรนปัดแกว่งลงสายมากมาย จนไม่รู้ว่าจะจับต้นจับปลายอะไร เขาจะไปอย่างไรก็แล้วแต่ พยายามมีสติติดตามให้รู้ ในสิ่งนั้น เขาจะดิ้นรน รู้มากวก วกไปเวียนมาประการใดก็ตาม ก็ต้องตามรู้ในความวกไปเวียนมาของจิตนั้นให้ได้เป็นดีที่สุด ไม่ต้องนึกถึงความสงบ นึกถึงตามจิตให้ทัน ตามจิตให้รู้ จิตวิ่ง ความรู้ก็ต้องวิ่งตาม จิตหยุด ความรู้ก็ต้องหยุดตาม คือสติต้องหยุดตาม ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า จิตเหมือนวานอน วานอนนั้นมันตัวเดียว เดี๋ยวมันไปเกาะกิ่งไม้ที่สูง ก็ต้องรู้ เดี๋ยวมันเกาะกิ่งไม้ที่ต่ำ ก็ต้องรู้ เดี๋ยวมันเกาะโคนกิ่งไม้ก็รู้ เดี๋ยวมันวิ่งไปกระโดดไปเกาะปลายกิ่งไม้ก็จะรู้ เดี๋ยวมันนั่งเด็ดใบไม้ก็รู้ มันเก็บผลไม้กินก็รู้ เหล่านี้เป็นต้น ถ้ารู้เรื่องเหล่านี้บ่อยๆ สมมติว่าเรานั่งดูลิง เมื่อลิงมันมีอาการเช่นนั้น กระโดดไปกระโดดมา เราก็รู้จนรู้จนเบื่อ รู้จนว่านี่เป็นธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ จิตนี้ก็เหมือนกัน เมื่อรู้แล้วรู้จนเบื่อ มันก็จะปล่อยวาง ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่มีความปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น มันก็จะเกิดธรรมะคือความสงบ ที่พูดอย่างนี้ หมายเฉพาะ บุคคลที่มีอัธยาศัยหรือจริต ในทางชอบรู้ เพราะการปฏิบัติทางจิต รู้นำหน้า อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้นำหน้า สมาธิเกิดขึ้นภายหลัง แต่บางคนทำไม่ได้ คือหมายความว่าไม่ใช่จริตอย่างนี้ ต้องอาศัยการเพ่ง การนึกถึงอารมณ์ที่ภาวนาเช่นพุทโธดังที่เคยทำกันมาบ่อยๆโดยมีความตั้งสติ อย่าให้พลั้งเผลอในพุทโธนั้น ด้วยความมีสติคอยรู้ที่จิต นึกว่าพุทก็รู้นึกว่าโธก็รู้ หรือจิตที่เพ่งดู หรือมีสติเพ่งดูที่จิตเพ่งพุทโธพุทโธพุทโธนั้นหรือภาวนาพุทโธพุทโธนั้น อยู่ในจิตของตน ดูแต่จิตของตน คือความรู้สึกที่จิต ถ้าหากว่ายังข้อนี้ต้องหาจิต คือ ลองทำใจนิ่งๆและมีสติให้สมบูรณ์ แล้วก็นึกว่าพุทโธ ตรงไหนเป็นผู้นึกว่าพุทโธตรงนั้นละจิต แล้วก็มีสติดูตรงนั้นรู้ตรงนั้น เพ่งตรงนั้นไว้เฉยๆฝึกอยู่อย่างนี้บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า พอเวลาชำนาญมากเข้ามากเข้า เวลาที่เรานึกถึงพุทโธจิตมันก็จะแวบ ไปหาตรงที่จิตนึกว่าพุทโธนั่นแหละ มันไปของมันเอง ความสงบ ที่จริงมันก็จะเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าสมาธินำหน้าปัญญา อาการของบุคคลเป็นไปต่างๆกัน บางทีก็ต้องคู่กันไปทั้งสมาธิทั้งปัญญา ดังที่เคยบรรยายมาแล้วในวันก่อนๆอย่างไรก็ดีสำหรับฆราวาส ผู้ครองเรือน พึงตั้งอยู่ในศีลห้า เป็นพื้นฐานที่มั่นคง จนนึกถึงศีลที่ใด ใจของเราก็อิ่มปิติ รู้ว่าตัวเรานี้ มีของพระพุทธเจ้าคือศีล อยู่เป็นประจำกายของเราไม่เคยทำผิดเรื่องศีล วาจาของเราไม่เคยทำผิดเรื่องศีล รักษาศีลห้าเท่านั้น ให้สม่ำเสมอ ให้ชำนาญให้ต่อเนื่อง แล้วก็พิจารณาธรรมะ หรือภาวนาบ้าง ทางที่ดีแล้วกรรมฐานคือกายคตาสติ มันนึกบ่อยๆไม่ได้สวดมนต์บทไหน ก็สวดบทกายคตาสติเกศาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลาย กลับไปกลับมากลับไปกลับมาให้มากๆดีที่สุดในกรรมฐานบทนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า กายคตาสติเป็นอมตะกรรมฐาน คือกรรมฐานที่ไม่ตาย หมายความว่า บุคคลผู้ปฏิบัติในอมตะกรรมฐานในกายคตาสตินี้ ไม่พลาด ในการที่จะเกิดความสงบ และเมื่อไม่พลาดและเกิดความสงบแล้วก็จะเกิดความรู้ คือปัญญา และเมื่อเกิดความรู้คือปัญญาขึ้นแล้วเกิดความแจ่มแจ้งแล้วก็จะละวางอุปาทาน ที่เข้าไปยึดถือในรูป ในสรีระร่างกาย เหล่านี้ให้เบาบางไป แต่อย่างไรก็ดีถ้าไม่ได้พิจารณากายคตาสติเป็นประจำก่อนที่เราจะภาวนาพุทโธพุทโธก็ นึกถึงเกสาโลมานะขาทันตา จนจบเดินหน้าถอยหลังแค่เที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยว ไว้ให้เป็นอารมณ์ จิตจะดีป่าไม่ได้นึกถึงกายคตาสติเลย กายคตาสติเป็นกรรมฐานมหัศจรรย์ กายคตาสติเป็นกรรมฐานที่ช่วยขจัดขัดเกลากิเลสของบุคคลให้เบาบางง่ายก่อน กายคตาสติเป็นหนทางที่จะทำจิตของตน ให้เกิดความสงบเกิดความผ่องแผ้วได้ กายคตาสติ จะเป็นกรรมฐานเชื่อมโยงให้เกิดปัญญาก็ได้ ให้เกิดสมาธิก็ได้ให้เกิดฌานก็ได้ เพราะฉะนั้นกายคตาสติจึงเป็นบทกรรมฐานพิเศษ นึกถึงเกศาผมทั้งหลายให้มากๆเมื่อมากๆแล้วว่าบางครั้งก็พิจารณาเสียบ้าง บางครั้งก็ปล่อยวางเสียบ้าง บางครั้งก็รู้ว่าเกศานี้เป็นธาตุดินบ้างเหล่านี้เป็นต้น หรือยังไม่ต้องนึกก็ได้นึกเกศาผมทั้งหลายโลมาคนหลายแต่ให้มีสติไว้ รู้ว่าอย่างนี้มากๆมีศีลแล้วก็รู้กายคตาสติไว้มากๆแล้วก็ตั้งใจภาวนาบทใดบทหนึ่งหรือจะเอาคำในบทของกายคตาสติ บทใดบทหนึ่ง เอามาภาวนาก็ได้ เช่นตับขาสังปอดก็ได้หาได้ยังหัวใจก็ได้ ตลอดจนอัฐิกังอัฐิ อัฐิกะคือกระดูกก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นอารมณ์ภาวนาก็ได้ ในบทของกรรมฐานคือกายคตาสตินี้ ทำให้มากๆทำให้บ่อยๆ ทำให้สม่ำเสมอ จะเป็นธรรมะปรากฏขึ้นกับจิตของตน ธรรมะที่ปรากฏขึ้นกับจิตของตน ก็ถ้าเกิดความสงบก็เป็นสมาธิ ถ้าเกิดความรู้ความเข้าใจ ทำให้เกิดความรู้สึกเห็นสังขารทั้งหลายนี้ เป็นสิ่งที่น่ากลัวบ้างเช่นเวลาเจ็บเวลาป่วย สังขารร่างกายนั้นไม่อยู่ในอำนาจของเรา หรือ ทำให้เห็นและเกิดความเบื่อหน่าย ไม่มีอารมณ์ที่จะเพลิดเพลินยินดีไม่ติด โดยเห็นว่าสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นที่ตั้งของทุกข์ ถ้าไม่มีสังขารแล้วร่างกายแล้วทุกข์ที่ไหนจะเกิดมีขึ้น เคยเจ็บตาทุกข์ที่ตา ถ้าไม่มีตาคือไม่มีกายทุกข์ก็ไม่เกิด ถ้าหากว่าเจ็บอวัยวะภายในมีปอดลำไส้เป็นต้น ถ้าไม่มีกายก็ไม่เกิด เหล่านี้ เพราะฉะนั้นกายนี้จึงเป็นที่ตั้งของทุกข์ เมื่อพิจารณามากๆบ่อยๆเข้า ความรู้แจ้งความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งจะเกิดมีขึ้นกับตนเอง โดยที่ ไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติแต่ประการใด เพราะฉะนั้น การที่ เราตั้งใจจะปฏิบัติกรรมฐานในฐานะฆราวาส ควรจะมีศีลห้าเป็นพื้น ก่อนจะภาวนาในบทใด นึกถึงกายคตาสติให้มากๆให้บ่อยๆหรือในเวลาว่าง ที่เดินบ้างนั่งบ้าง นึกถึงกายคตาสติ แม้ช่วงนั้นช่วงนี้ก็ได้ ดีกว่าไม่นึกถึงเลย เพราะถ้าหากว่าจิตห่างจากกายคตาสติ จิตจะออกไปนอกทาง คือไปเป็นอารมณ์ ของโลภะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธความหลงความมัวเมา ความชอบใจความไม่ชอบใจ ตลอดจนหนักไปกว่านั้นก็ความอิจฉาริษยา และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากว่า ไม่ให้จิตของเราเอง ฝึกอยู่กับอารมณ์อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าใจของเรามันนึกถึงกรรมฐานบทนี้ มีสติตั้งอารมณ์รักษาไว้อย่างเสมอบ่อยๆแล้ว ธรรมะเหล่านี้ธรรมะข้อนี้ เป็นไปตามอัตโนมัติ ส่งเสริมจิตของเรา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง โดยที่ไม่ต้อง ไปบังคับจิต ให้เกิดขึ้นได้ ข้อนี้ต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกมากๆกรรมฐานทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งพระสงฆ์ สามเณรหรือคฤหัสถ์ ไม่มีขีดกั้นประการหนึ่งประการใด ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นอิสระแก่สัตว์ทั้งหลายในโลกทั้งเทวดาและมนุษย์ สามารถที่จะปฏิบัติได้ทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าผู้ใดมีความเพียร เป็นผู้ที่ได้สดับตรับฟังมาแล้วรู้แล้ว จะทำใจของตน ให้เป็นสมาธิได้ สำหรับในทางพระสงฆ์ ที่ปฏิบัติอยู่บ่อยๆ ก็พึงใช้สปัญญาทางปัญญาพิจารณาไป บ้างเพ่งไปบ้างสลับกันไป นั่งบ้างเดินบ้างรวมใจความก็คือ อย่าให้ห่างจากอารมณ์ภาวนาเช่นเดียวกัน เพราะถ้าหากว่าเผลอห่างจากอารมณ์ของภาวนา อกุศลต่างๆก็จะเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะเราไปพักนึกเห็นให้เห็นหรือเปล่า เพราะ วันหนึ่งวันหนึ่งตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รับรส กายถูกต้องสัมผัสรู้ธรรมอารมณ์ในใจ และธาตุเดิมของจิต ที่สั่งสมมา ได้แก่ราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ถ้าไม่มีอารมณ์อะไร ที่ปฏิบัติที่ปัจจุบันยืนยันไว้ บางคิดบางทีจิตก็ไปนึกถึงอารมณ์ในอดีต ในความเป็นไปของตนเอง ให้เกิดความปั่นป่วนซึ่งเรียกว่าสงสัย ไม่สงบด้วยประการต่างๆพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า จงใช้สติจงใช้จิตของตนถ้าจิตของเรา ไปนึกคิดเรื่องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง อันอิงราคะอิงโทสะอิงโมหะ จิตก็จะเศร้าหมอง จิตก็มัวหมองด้วยประการต่างๆหรือเครื่องบังจิตให้มัวหมองก็จะเกิดมีขึ้น ไม่เป็นไปเพื่อความสงบ อีกประการหนึ่ง ถ้าหากว่าจิต มีอารมณ์เหล่านี้เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นได้รับรสกายถูกต้องสัมผัสรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ ก็จะเป็นเหตุสั่งสมไว้ในจิต ตรงกันข้าม ถ้าหากว่าจิต ตรึกนึกถึง อารมณ์ที่ตรงกันข้าม เช่นนึกถึงกายคตาสติก็ดี นึกถึงไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็ดี จิตก็จะเก็บในส่วนเหล่านี้ไว้ อันเป็นส่วนกุศล เมื่อนึกถึงมากๆนึกถึงบ่อยๆต่อต่อไปเมื่อจิตบางจากอารมณ์มากเข้า จิตไม่ถูก ราคะโทสะโมหะ จนมัวหมองแล้ว จิตก็จะค่อยๆสว่าง คือบางทีภาวนาไปพุทโธไปทุกโธไป จิตก็จะแวบเข้าหาความสงบ แล้วก็นิ่งอยู่กับสิ่งที่เห็นนั้น หรือไม่ต้องเห็นวัตถุอื่นใดแต่จิตนิ่งอยู่เฉยๆแล้วก็ดูความนิ่งของจิตจนให้เกิดความชำนาญ เวลาจิตนิ่งแล้วไม่ต้องไปภาวนาไม่ต้องไปนึก ไม่ต้องไปหวนนึกถึงคำภาวนา ดูจิตของตนอย่างเดียว เหมือนกับเรา ถือกระป๋องลูกหนึ่ง จะเดินไปตักน้ำที่บ่อ เมื่อเราเห็นน้ำแล้ว เราก็ต้องดูที่น้ำ ตรงไหนมันใส เราก็ต้องตักไปตรงนั้น ไม่ใช่ว่าเมื่อไปถึงน้ำแล้วไม่มองน้ำ ไปมองอื่นเสียบ้าง หันหลังไปกลับไปมองดูหนทางบ้าง เราจะได้น้ำก็ น้ำไม่อาจจะไม่สะอาดก็ได้ หรือไม่สมบูรณ์ก็ได้ ต่อเมื่อเราไปถึงแล้ว เห็นน้ำดูน้ำที่สะอาดตรงไหนก็ตักเอาตรงนั้นจิตนี้ก็เหมือนกัน เวลาที่เราเกิดความสงบ แม้เพียงแวบเดียวเกิดขึ้นในจิตกำหนดรู้ไว้ทันที ในความสงบนั้นแล้วก็จับตรงนั้นไว้ ดูไว้เฉยๆ ถ้ามันหายไปก็รู้ว่ามันหายไป เมื่อรู้ไว้อย่างนี้บางทีก็ย้อนกลับมาสงบอีก แต่ถ้าหากว่า เราจะ มีสติคุมไว้ให้อยู่นานๆก็ได้ อย่าให้เผลอ การอย่าให้เผลอนี้คือมีสติที่สมบูรณ์ ถ้าหากว่าเปรียบเป็นเหมือนภาชนะที่ใส่น้ำไม่มีรอยรั่ว แต่สติที่ไม่สมบูรณ์เหมือนภาชนะที่ใส่น้ำแล้วรั่ว เดี๋ยวน้ำก็หายมันก็หายไป จิตนี้ก็เหมือนกันถ้าสติไม่สมบูรณ์มันก็รั่ว เดี๋ยวมันก็หายไป บางทีก็กลับทำขึ้นมาใหม่ หรือถ้าไม่ขึ้นมาใหม่ก็ตามดูจิตแบบต้นที่ดังกล่าวมาแล้ว แต่ถ้าหากว่าจะเพ่งความสงบก็ต้องกลับมาทำใหม่ ถ้าหากว่าจะเพ่งเอาความรู้ก็จะดูตามก็ได้ แล้วแต่จริตอัธยาศัยของตน อาการต่างๆย่อมเป็นไปอย่างนี้ในเบื้องต้นๆและก็ทิ้งเบื้องต้นก็ไม่ได้ บางทีทำไปนานๆ กรรมฐานก้าวหน้าไป บางครั้งจะต้องมีธุระอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือร่างกายเจ็บป่วยเกิดอิดโรย อย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะ ไม่มีเวลาทำในขณะนั้นด้วยทุกขเวทนา และไม่สามารถจะคุมจิตได้ที่จะมีสติดูทุกขเวทนา ก็จะอาจจะทำให้จิตเลื่อนลอยไปได้ ก็จะอาจจะทำให้เกิดกรรมฐานถอยไปได้ เพราะกรรมฐานทางสมาธิเป็นโลยธรรม เผลอไม่ทำอยู่บ่อยๆก็เสื่อมไปได้ แม้ทำอยู่บ่อยๆยังต้องมีสติ ให้เท่าเทียมกันเมื่อวานนี้มีสติเท่านี้จึงสงบ วันนี้ก็ต้องมีสติไม่ต่ำไปกว่านั้นอีกจึงสงบ เมื่อวานนี้มีสติดูที่สิ่งที่สงบแล้วอยู่ได้หนึ่งชั่วโมง เราประคองจิตไว้ได้อย่างไรต้องจำอารมณ์ในการประคองจิตนั้นไว้ ให้ต่อไปได้ให้น้อยกว่านั้นอีก ทำอยู่อย่างนี้บ่อยๆเข้า ความสงบก็จะเกิดขึ้น ความรู้ก็จะเกิดขึ้น ทำให้ชำนาญถึงความสงบ แล้วก็ปัญญาก็ค่อยๆเกิดขึ้น เมื่อปัญญาค่อยๆเกิดขึ้นก็พิจารณาธรรมะต่อไปไม่ติดอยู่เพียงเท่านี้ ไม่ติดอยู่ในความสงบที่เพียงเท่านี้ จิตที่เกิดความสงบแล้วในเวลาใช้ปัญญา ก็เหมือนมีดที่ลับไว้คมดีแล้วขาวดีแล้ว มันก็จะให้เกิดประโยชน์ในการใช้งานตามความประสงค์ จิตที่สงบแล้วพิจารณา ปัญญาก็จะไปไปตามกำลังของความสงบ ก็จะสามารถขจัด อกุศลต่างๆให้สลายไปได้ คือให้เห็นจริง เห็นพิจารณาให้เกิดอสุภะ ก็เห็นอสุภะจริง พิจารณาให้เห็นปฏิกูลก็ปฏิกูลจริง พิจารณาเห็นความเสื่อมก็เห็นความเสื่อมได้ง่ายจริงกับจิต ลักษณะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นความสงบนี้จึงต้องทำบ่อยๆ ต่อนนี้ไป จงต้องจะตั้งใจเจริญสมถะสมาธิภาวนา ด้วยการปล่อยวางอารมณ์อื่นๆทั้งปวงที่ไม่ใช่อารมณ์ของกรรมฐาน ปล่อยวางให้หมดแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วก็ตั้งใจให้แน่วแน่ เชื่อมั่น ในคำสอนของพระพุทธเจ้า มีศรัทธาประสาทะในพระพุทธเจ้าจนจิตอิ่ม และนึกกับถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ รักษาจิตของตนไว้อย่างนี้ความสงบก็จะเกิดขึ้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจปฏิบัติดังกล่าวมาเพื่ออบรมจิตของตนตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป